รองผู้บัญชาการทหารสูงสุดตรวจเยี่ยมติดตามผลการดำเนินงานในการบำบัดรักษาและฟื้นฟูผู้ที่ติดยาเสพติดและรับทราบถึงปัญหาข้อขัดข้องของการดำเนินงานนะคะในส่วนของหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบห้า สำนักงานพัฒนาภาค ห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยค่ะ ที่หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบห้า บ้านเมืองเก่า ตำบลบ้านยาง อำเภอเกษตรสมบูรณ์ จังหวัดชัยภูมิ พลเอกวิเชียร สิริสุนทร รองผู้บัญชาการทหารสูงสุด พร้อมคณะเดินทางตรวจเยี่ยม ติดตามผลการดำเนินการบำบัดรักษาฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดยาเสพติด และรับทราบปัญหาข้อขัดข้องการดำเนินงาน ของหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบห้า สำนักพัฒนาภาค ห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย และรับฟังบัตรการบรรยายสรุปผลการดำเนินงานบำบัดรักษาฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดยาเสพติด พร้อมทั้งเยี่ยมชมสถานที่และกิจกรรม เพื่อการฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดยาเสพติดของนักเรียนฟื้นฟู ตามสถานฝึกวิชาชีพต่างๆ อาทิ สถานีฝึกวิชาช่างเชื่อม สถานีฝึกวิชาช่างก่อสร้าง และช่างไม้ ทั้งนี้เพื่อให้สามารถนำไปประกอบอาชีพภายหลังจากเข้ารับการอบรมแล้ว ทางด้านพลโทจิรพันธ์มาลีแก้ว ผู้อำนวยการศูนย์